ถ้ามึงอ่อนแออย่างเงี้ยมึงจะไปสู้ใครเขาได้ เดี๋ยวกูให้มึงฟิตแข็งแรงขึ้น ขอให้มึงได้เป็นตำรวจในร้อยในพันในหมื่นไปเลยเพื่อนโชคดีไว้โชคดี
เฮ้ยทำอะไรวะ หมวดหมวดหมวด หมู อุ้มหมวด
จ่าอุ้มหมวด
เขาใช้ผมทำไมแล้วผมเป็นจ่าผมใช้หมูนะผมยศใหญ่กว่า
ไม่เกี่ยวกับยศจ่าอุ้มหมวด
ให้ผมอุ้มได้ไงหมูเลยอุ้ม
จ่าอุ้ม
หมูเลยอุ้ม
จ่าอุ้ม
จะอุ้มไหมเนี่ย
ไม่อุ้ม
ผมปวดหลัง
ผมก็ปวดขา
ใครอุ้มผมได้เนี่ย ผมให้ยศขึ้นก่อนเลย
ผมหมดหมดหมดไปหมดไป
ไปไหนครับนี่หมวด
พาผมไปวัดไปหาหลวงพ่อด้วย
จะไปวัด สภาพอย่างนี้จะไปวัดกับใครอีกเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่หมายถึงวัดที่หลวงพ่ออยู่
ไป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 
ได้ครับ
นักเลงเหลือเกิน
เอาให้ทุกคนเรียบเรียงกล่องสินค้าให้ครบทุกคันนะเว้ย และอย่าลืมติดสติกเกอร์หวานเจี๊ยบทุกกล่องแล้วก็รถทุกคันด้วย
ที่ก็อะไรนะครับ
งานไม่ออกเหรอนี่ไง หวานเจี๊ยบงานไม่ออกเหรอมันเป็นสติกเกอร์สวยโจย
ผมไม่เข้าใจ
พุทโธเอ้ยหมายความว่าถ้ารถสินค้าของเราเนี่ยขับผ่านด่านตำรวจตำรวจก็จะไม่กล้าจับและก็จะปล่อยผ่านทุกคันเพราะกูเสียค่าผ่านทางทั้งหมดเลยเว้ยเข้าใจป่ะ
หวานเจี๊ยบเนี่ยนะ
เออแค่เห็นสติกเกอร์หวานเจี๊ยบก็ ปลอดภัยผ่านตลอด <laughs> อ่ะดูให้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเสี่ย
โอเคนะสติกเกอร์เรียบร้อย
อีกกล่องนึง
อ่ายังมีอีกอ่ะเอาให้เต็มให้เต็ม จะได้ไม่เสียเที่ยว โอเค ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเย็นเนี่ย เราจะได้เคลื่อนย้ายสินค้า เข้าใจป่ะสิง
ครับเสี่ย
จอย
ครับผม
เข้าใจนะ
ครับเสี่ย
โอเค ใจมาก